พี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาพี่น้องครับผมสำหรับในคลิปนี้บ่าวพัดนะครับมีแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับผมชุดนี้ดีมากๆครับผมชุดนี้ดีมากๆเด้อนะครับผมเป็นแนวทางที่เด็ดมากครับผมเนาะอ่าผมดูแล้วสถิตินี่ดีมากๆครับผมเนาะเป็นแนวทางที่แม่นมากพี่น้องครับผมเนาะสำหรับชุดนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมชุดนี้นะครับผมเป็นชุดนะครับผมวิเคราะห์เลขเด็ดรัฐบาลไทยพี่น้องครับผมเนาะอ่ะมาเบิ่งกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อเอามาให้ดูสถิติย้อนหลังจากสองงวดก่อนกันนะพี่น้องเนาะสองงวดเด้อพี่น้องเด้อถือว่าดีมากๆพี่น้องอยากบ่าวพัดนะครับผมบ่าวอยากให้พี่น้อง เอาชุดนี้ไปไว้ไปไปเป็นแนวทางเลยนะครับผมทิ้งไม่ได้ครับผมชุดนี้สถิติดีมากๆพี่น้องครับผมน่าสนใจอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งกันรอบที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนากับสิบหกมิถุนาพี่น้อง สิบหกมิถุนาพี่น้องมันออกอย่างสามเก้าสองศูนย์หกพี่น้องสามเก้าสองศูนย์หกเด้อนี่เขา เขานะครับผมนี่สองสองก็มีสองเก้าพี่น้อง เด่นเก้าก็มีเก้าสองมีเด่นอยู่สี่ตัวนะครับผมเด่นสองเด่นหกเด่นห้าเด่นเก้านะครับผมเนาะนี่ก็ตัวเด่นก็อย่างละสามหางครับผมสามชุดนะครับผม เด่นสองกับสามชุดเด่นหกกับสามชุดเด่นห้ากับสามชุดเด่นเก้ากับสามชุดพี่น้องครับผมเนาะนี่ เข่าเลยนะครับผมเนาะเข่าทั้งสองชุดทั้งเก้าทั้งห้าทั้งเก้าทั้งสองครับผมเนาะหรือว่าพี่น้อง เนี่ยเอาสี่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องผมว่าสี่ตัวนี้ไปไปวิ่นกันก็ได้เด้เนาะผมว่าเนาะอ่าผมเบิ่งแล้วสถิติก็ดีแบบนี้นะครับผมสี่ตัวนี้ไปวิ่นกันก็ได้นะครับผมก็เข่าด้วยพี่น้องเด้อเอาง่ายๆอย่างสี่ก็ได้นะครับผมนี่เห็นบ่ งวดหนึ่งพิถุนาเห็นบ่ครับผมหนึ่งมิถุนายนนะครับผมเนาะมันออกอย่างสามห้าสองสองศูนย์ สามห้าสองสองศูนย์พี่น้องเด้สี่ตัวเนี่ยไปจับวิ่นกันก็ได้เห็นบ่ครับผม นะครับสี่ตัวเนี่ยไปจับวิ่นกันเห็นบ่สามสองห้าเห็นบ่ ได้สามตัวเลยพี่น้องครับผมได้สองห้าแต่ว่าแต่ว่าเขาเขาเขาแต่สองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตัวเด่นเขาสองสองห้าพี่น้องครับผมบนพี่น้องเขาสองห้าบนเนาะพี่น้องเนาะเออนะครับผมแต่ว่าสามบ่เข่าห้าบ่เข่าแปดบ่เข่า นะครับผมแต่ว่ามาเข่าอยู่นี่ครับผมวินสี่ตัวนี่ลองไปจับวินตัวเด่นสี่ตัวไปจับวินกันก็ได้พี่น้องเขาสามตัวผมว่าจังซั่นเพราะว่าผมเบิ่งผมเบิ่งวิเคราะห์มากก็น่าจะเป็นจังซั่นก็ได้พี่น้องครับผมเนาะถ้าถ้าผมมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เอาเบิ่งสถิติดีมากๆพี่น้องครับผมผมก็อยากให้เอาชุดนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาชุดนี้เป็นตัวหลักชุดหลักเลยนะครับผมเอาไปเป็นไปเป็นไปเป็นตัวหลักนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้ นะครับผมถามมันตรงกันกับชุดใดจะมาวิเคราะห์เราจะมาตัดออกนะครับผมตัดออกให้เหลือหกหางครับผม นะครับนี่หรือเอาอยู่นี่ก็ได้ครับผมสี่ตัวนี่นะครับผมเอาบาทนี้พี่น้องมาเบิ่งรอบงวดนี้เด้อหนึ่งกรกฎาคมนะครับผมมาแล้วพี่น้องครับผมเลขสวยมากครับผม เลขสวยมากๆเลยนะครับผมตัวเลขสวยมากๆครับผมวิเคราะห์เลขเด็ดรัฐบาลไทยหนึ่งกคหกแปดพี่น้อง รอบนี้นะครับผมเด่นสี่ตัวเด่นศูนย์เด่นห้าเด่นสี่เด่นเจ็ดพี่น้องก็ตรงใจผมมากๆเลยนะครับตรงใจผมมากๆเลยนะครับผมนะครับผมผมได้แนวทางมาแต่ว่าผมบ่ทันได้เบิ่งชุดนี้พอดีผมมาเบิ่งชุดนี้มาทำคลิปให้พี่น้องมันเบิ่งผมก็เลยเบิ่งพร้อมกันเลยครับผมตรงใจผมมากๆเลยนะครับผมเด่นศูนย์เด่นห้าเด่นสี่เด่นเจ็ดนะครับผมถ้าเป็นผมผมก็จะเอาวินอยู่นี่เลยสี่ตัวพี่น้องครับผมมีสี่ตัวในแน่นอนเลยผมครับ จะเอาศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ห้าสี่ห้าเจ็ดนะครับผมนี่เอาเท่านี้ละพี่น้องเนาะเอาไปวิ่งกันอยู่ในเน็ตศูนย์ห้านะครับผมศูนย์นะครับผมเด่นสี่ตัวก็มีศูนย์มีห้ามีสี่มีเจ็ดนะครับตัวเด่นสี่ตัว จับคู่นะครับผมนะ จับคู่ตัวเด่นอย่างละสามชุดนะครับผมศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเด็กพี่น้อง นะครับผมศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็เด่นห้ากับห้าสี่ห้าเจ็ดห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าสามพี่น้อง และสี่ครับผมสี่เจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งพี่น้อง และเจ็ดนะครับผมเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับผมเห็นบ่ครับผมเนาะเลขสวยมากพี่น้องมีแตะโตมากเลยพี่น้องเด้อตัดหนึ่งออกเบาหนึ่ง เอาศูนย์ นี่เอาเบอร์เลยนี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าสามเนาะพี่น้องเนาะ เอาสี่เจ็ดสี่แปดสวยบ่สี่แปดกับสี่เจ็ดสามนี่เด้พี่น้องนี่ละเอาสี่ตัวเนี่ยไปวิ่งกันก็ได้ได้พี่น้องเด้อผมว่านะครับลองเบิ่งนะครับผมลองดูนะครับพี่น้องลองแคปหน้าจอชุดนี้ไว้นะครับผมลองแคปเก็บไว้แล้วลองเอาไปวินในใจไว้ก่อนก็ได้ถ้าไม่ตามนะครับว่ามันจะมาไหม ว่าจะเป็นตามที่แอด บ่าวพูดหรือเปล่านะครับอ่ะลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาชุดนี้ไปถ้ายังบ่เล่นถ้าบ่ยังบ่มั่นใจก็จะเฝ้าเล่นก็ได้พี่น้อง เบิ่งว่ามันจะมาบ่ผมคิดว่ามันนี่ บ่พลาดละแน่นอนละอยู่ในสี่ตัวนี่ผมว่าต้องมาจากสองตัวละต้องคู่กันพร้อมพุ่นละผมว่าเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ่บนกับล่างนะครับ นะเอาถ้าเกตนี่เกตกับห้านี่ผมมักล่างครับผมเนาะ เกตกับห้าผมมักล่างสี่อาจเป็นบนเป็นล่างก็ได้นี่นะเอาไปชุดล่างเลยครับผมมันเล่นเล่นล่างมาหลายหลายสำนักอยู่ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับผมนี่ชุดนี้เอาไปเบิดเลยนะครับผมเนาะเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาพิจารณาเอาผมก็ว่าไปตาม ตามสถิติมันนะครับผมตาม ตามแนวทางหลายๆนั่นมานะครับผมเนาะผมกับวิเคราะห์คือกันเขาก็วิเคราะห์มาให้แล้วก็ถือว่าน่าน่าจะเชื่อถือได้นะครับผมเนาะอ่าตามที่ผมวิเคราะห์กับตามที่ผมเห็นมาหลายๆสำนักนะครับผมหลายๆชุดตามที่คุกคีกันมากับแนวทางแบบนี้นะครับผมผมก็ ทำมันมานะครับผมก็เต็มๆแล้วแล้วเนาะอ่าถ้าบ่มาก็บ่มีจักตัวพุ่นละนะเบิ่งเอาพี่น้องครับผมเนาะ อ่าลูกกลมๆลูกบอลกลมๆหมุนพวงหลวงพวงหลวงญี่ปุ่นจักมันจีมาตัวใดล่ะวิ่งไปหูพี่น้องครับผมเอาเอาไปไว้พิจารณากันแค่นั้นนะครับผมความหวังนะครับมันก็เป็นความหวังนะครับผมเนาะซื้อนะครับเล่นตัวที่เฮามักเด้อพี่น้องเด้อเล่นตัวที่เฮามักครับผมแม่นบ่ถือก็คิดว่าเฮาก็ก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะอ่าถ้าถือก็ดีใจหลายนะครับผมเนาะเอาเสื้อเพิ่นเสื้อโตพี่น้อง มั่นใจตัวเองดีที่สุดนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมมีแนวทางดีๆที่น่าสนใจก็มาฝากพี่น้องคือเก่านะครับผมเป็นข้อมูลกันได้พี่น้องเด้อนะครับผมอ่ะมากาจัดนะครับผมทัดใจกับพานนะครับผมเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางเป็น มันกับมีที่มาที่ไปนะครับผมเนาะ เอาตามนั้นนะครับผมผู้ใดมากะว่ากันไปผู้ใดบ่มากะผ่านไปนะครับผมบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากพี่น้องเป็นแนวทางให้แบ่งปันให้ฟรีๆครับผมเนาะพิจารณาเอาเรื่องนั้นกับพี่พี่น้องพิจารณาเอาถ้าตรงใจถูกใจชุดใดก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางกันนะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดีทุกคนทุกคนครับผมเนาะไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม